ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วก็ตามพวกอิเล็กทรอนิกส์เนาะฮาน่า SVI นะฮะ
ครับ ครับ
ยืนได้เนาะ
ยืนได้ครับ
อืมอืม
ก็ยังเหมือนเดิมอย่างในตัวฮาน่านะพี่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วก็ขาย 47 บาทก็แล้วกันนะครับเผื่อมัน
ตั้งเลยนะพรุ่งนี้นะได้นะได้
ใช่ครับพรุ่งนี้ใช่ครับ เผื่อไม่ผ่าน
เผื่อไม่ผ่าน ถ้าผ่านแล้วไปตรงไหนคะ
ครับ ถ้าผ่านถัดไปก็ จะมี 48 50 อีกแนวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ก็ประมาณบาทกว่าๆครับ
อ๋อ เออช่างเหอะไม่ผ่านหรอก
อืมอืมเผื่อไว้ก่อน
ค่ะค่ะเผื่อไว้ก่อน
ใช่อ่าฮะเอาเงินไปเล่นตัวอื่น เพราะว่าตอนนี้ตลาดก็เหมือนแบบดีอะฮะ ก็คือวันนี้ตัวเก็งกำไรต่างๆ
ค่ะ
มันก็เริ่มแบบปรับขึ้นให้เห็นให้แบบจิตใจชุ่มชื้นขึ้น
ยืน อืม
หลายตัวเลยนะฮะ มาทั้งแผงอะ
ตัวไหนบ้างอะมาทั้งแผงคะ
ก็นี่ไงพี่ E4L อะไรก็มาไม่เหรอ
อ๋อค่ะ
เงียบไปนานยังมาเลย
อืมอืมอืมอ่ะ
แซมโก้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะสัมโกสัมมกร
เจนโก้ก็บวกต่อ
ค่ะ
อ่าฮะ ครับผม
โอ้แล้วออกมีหุ้นตัวไหนไหมพรุ่งนี้ ส่ง
พรุ่งนี้พอดีมันไปแล้วทั้งสองตัวเลย
ค่ะ ตัวไหนที่แนะนำฮะ
E4L กับแซมโก้เนี่ยแหละฮะ
อ๋อสองตัวนี้นะฮะ ก็รอดูพรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกัน
ก็สมมติผมบอกนะตั้งแล้วกันประมาณ ถ้า E4L 1.24
ค่ะ
ตอนนี้มัน 1.19 ใช่ไหมพรุ่งนี้อาจจะถ้าเปิดกระโดดขายเลย
E4L พรุ่งนี้กระโดดขายนะ ใครตามหุ้นตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ 1.24 ครับผม
เออ
ก็แซมโก้แนวต้านถัดไปประมาณ 5.85
โอ้โห เอาหุ้นร้อนร้อนฉ่ามาเลยนะ
ไอ้นี่ผมแนะไม่ได้ผมแนะนำผมอัปเดตตอนที่ผมแนะนำไปช่วงบ่ายแล้ว
อ๋ออ๋อ
ก็พี่ม่อนไม่โทรมาตอนเช้าโอ้โหผมมีหุ้นเต็มเลย
โทรไปแล้วไม่เอออุ้ยดีใจมากเลยไม่งั้นเต็มพอร์ตเลย
นี่มัน พี่โทรมา พี่โทรมาตอนเย็นตลาดมันก็วายหมดแล้วนี่ใช่ไหม
เออ ก็รอพรุ่งนี้เช้า
เห็นป่ะ
เห็นหน้านี่ทีหุ้นขึ้น
<laughs> ผมไม่มีหุ้นเลยเนี่ย มันหมดแม็กแล้วมันขึ้นมากับทุกตัวแล้วเนี่ยพี่
ทีขึ้นนี่ ก็พูดได้นะยะ แต่ถ้าลงเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะเนี่ย
นะเอ้าก็
<coughs> ลงมาก็หาว่าพี่ถามติดเลย
ลงมาก็มีหุ้นนะฮะไม่มีก็ไม่มี
อ่า
ถ้าตลาดตอนนี้ก็อาจจะ คืออาจจะมีการอ่อนตัวบ้างแต่ไม่แปลกหรอก มันก็เป็นจากวันศุกร์ที่มันขึ้นมาเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมอืม
ก็เต็มที่ประมาณผมว่าน่าจะยืน 1,500 จุดได้อะนะครับ ก็มีสักประมาณ
1,500 จุด
1,500 ถึงประมาณ 1508
อืม
ส่วนด้านบนรอบนี้ก็ดูเบื้องต้นนะประมาณ 1520 1530 แล้วก็ 1540 ทีละ10 จุด
1540โอเคเยอะนะ ถ้าขึ้นนะ40 จุด
ใช่ใช่ใช่ครับผม
30 จุด
ใช่ ส่วนฟิวเจอร์ก็ยังเปลี่ยนมา Open Long
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แนวรับ 996
ค่ะ
992สองแนวนะครับแล้วหลุด9สุด988
ค่ะ ค่ะ
cut loss
ค่ะ
ครับแล้วด้านบนมี1,700แล้วก็1,014จุด
ค่ะ
ครับก็พรุ่งนี้อาจจะอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการ open long
อ๋อฮะ
ครับผมอือฮึ
อืม
ครับ
ส่วน
ส่วนหุ้นมันขึ้นหมดแล้วพี่เดี๋ยวขอพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกัน
อุ้ยหาหุ้นในตอนเช้า
อ่าฮะ อืม
เดี๋ยวเคลียร์หุ้นเก่าๆก่อนนะ SCN นะคะ หุ้นแนะนำเก่าๆ
เออใช่ใช่ใช่ SCN ก็ยังได้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็งบออกมาไม่ดีใช่ไหมฮะ Q1 ที่ประกาศมาแต่ว่าน่าจะเป็น bottom แล้วก็ Q2 Q3 น่าจะฟื้นตัวโดดเด่น
ค่ะ
ครับเพราะว่างานมันจะเข้ามา บันทึกในนี่แหละตั้งแต่ไตรมาสสองเนี่ยแหละ
อืม อืม
ชัดเจนส่วนไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมามันยังไม่มี บันทึกเข้ามาอย่างมีนัยยะไองานที่ผมบอกอะคืองานที่ส่งก๊าซไปตามท่อไปหาโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะพี่
ค่ะ อืม อืม
ครับประมาณเนี้ย SCN ก็ถือต่อได้ส่วน MCS Steel ก็ น่าจะรอบนี้จะถึงประมาณ9บาทนะรอบนี้ถัดไปมี 9.4 ที่
9.4 นะ
ใช่ MCS Steel
MCS เดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้มัน8.75 บาทนะ
ใช่ครับใช่
น่าจะรอ9 บาท
ก็ ตั้งถัดไป 9.4
อ๋อ
ครับ HANA 47
ค่ะอ่ะได้ได้
แล้วก็ NYT ใช่ไหมที่แนะนำก็
อ๋อนำยงออกแนะนำนี่
ครับ
โอ้ลืมไปเลย
ผมจะต้องบอกพี่ที่มันขึ้นนะผมจบไว้เลย
<laughs> ขายเลยป่ะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ขายไปเลยอะ
แหมไม่17 บาทใช่พรุ่งนี้ก็ขึ้นถ้าขึ้นต่อขาย17 บาทแล้วก็17.7
17.7นะขาย
ครับพรุ่งนี้ตลาดอาจจะถ้าเป็นเขียว ก็อาจจะเน้นขายไปก่อนเพราะว่าระยะสั้นมันน่าจะพักตัวระยะสั้นบ้าง
ค่ะค่ะ นำยงนะ
ครับผมใช่
รู้สึกบัวหลวงเขาต่อมือออกเมื่อเช้า
เอาเหรอ
โบ๊กบัวหลวงเขาแนะนำ
อ๋อก็ได้ประมาณ17.7นะฮะยังได้อยู่
ก็ให้ราคาพื้นฐาน18
อือฮึ
บาท
อ๋อใช่ใช่ก็ยังพอได้
แต่เขาบอกจะมีพรีเมียม
พรีเมียมด้วยใช่ไหม
<laughs>
อืมเอามาอีกตัวหนึ่งผมเจอก็
ค่ะ
EA
อ๋อ EA นะเดี๋ยวนะ
EA นี่ลงมาแนวรับ
24.6 หรอ
ที่ ใช่ทำโล23.4ครับแล้วมันเด้งขึ้นมา
วันนี้
วันนี้เห็นประมาณ25ใช่ไหมฮะ
อืม
เห็น25เริ่มอ่อนตัวก็รับได้อะ24.6แล้วก็ cut loss ถ้าทำ new low ก็คือ23จุด
อืม
เดี๋ยวนะฮะ24.6 cut loss ประมาณสัก23.7แล้วกัน
23.7นะฮะ
ครับใช่
อืม
EA แล้ว EA เพิ่มตัวแล้วกัน
อืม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  MCS นำยงแล้วก็ EA เนาะที่รอ
ครับผมครับอือฮึ
อืมอืมได้ได้หมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับเดี๋ยวขอดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีในการจะหาหุ้นมาให้เพราะว่า
ได้
ที่บอกไปคือวันนี้ตลาดมันมาหุ้นเล็กมันมาเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะอ๋อฮะ
ครับผมเลยดูไม่ทันพี่
แล้วเราไม่มีหุ้นจองเหรอคะ
หุ้นอะไรนะพี่
หุ้นจอง
หุ้นจองไอจีอะไรนะเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
โอ้โหทีตัวเองไม่ได้นี่จำชื่อเขาไม่ได้เลยนะ
<laughs> จำไม่ได้
GPSC นี่ของเขาใหญ่นะนี่อะ
G อะไรนะพี่
ทำไมพวก ไทย
GPSC ใช่ปะ
ใช่ค่ะ ไทย
อ๋อ เออทำไมทำให้ต่ำจองนี่มันนะ
เออไม่รู้นี่ KTC Migo KTC Migo อ่ะอี
แปลก เห็นหุ้นดีไหมเหรอพี่หุ้นดีใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าดีอะนะ
เออหุ้นดี
อืม
ก็มันยังยืนมันยังสร้างฐานไม่ได้อะ
อืมพรุ่งนี้น่าจะหลุดต่อไหมถ้าคนไม่ได้จองอ่ะ
เผื่อพรุ่งนี้ลงต่อ ผมว่ารอให้มันทรงตัวก่อนดีกว่ามันดูยากอะเพราะว่า
อ่า
คนจอง27 บาทเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ลงต่อผมว่าน่าจะเห็นการทิ้งอีกรอบหนึ่งอะ
อืมค่ะค่ะ
อ่าฮะครับผมก็อย่าพึ่งเลย
อืมอืม อย่าพึ่งนะใครยังไม่ได้จองก็นี่มันต่ำจองอยู่
ครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมวันนี้ผมอัปเดตให้ทีแล้วกันพี่
ค่ะ อ่ะ
ครับผม
อ่ะแล้วทองคำเห็นเขาบอกลองอ่ะใช่หรือเปล่าคะ ลองทอง
เออทองคำนี่ก็ดีนะฮะทองคำเนี่ยคือหลังจากที่มันทะลุที่ผมบอกไปได้คือ1,220เหรียญต่อออนซ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็แต่ใคร short ไปก็ cut loss
อืม
นะฮะอันนี้ผมว่าน่าจะขึ้นได้ต่อละ
อืม
แล้วมันทำ new high ในรอบเท่าไหร่อ่ะ จุด1,224เหรียญมันทำตั้งแต่เดือนเมษายนอ่ะ
ค่ะ
ก็ในรอบเกือบเดือนเดือนกว่านะฮะ
อืม
ครับก็เหมือนกันก็เห็นตามเขาแหละก็ open long ได้
อืม
ครับทองคำ ถ้าดูวัดคร่าวๆเนี่ยถัดไป
ค่ะ
มีที่ประมาณ1,240ถึงประมาณ1,250เหรียญ
เยอะนะ
ครับเยอะเยอะใช่ก็ยัง
อืม
open long ได้อยู่
อืมได้ open long ตอนนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะเอาได้ได้
ครับ
หมดแล้วมั้งเนาะตลาด
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ได้ได้พอดีเจอกันตอนคนแรกเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับผม